เปิดรับการเชื่อมต่อ กับแสงแห่งรัก แสงแรกในยามเช้าอันศักดิ์สิทธิ์ ในทุกๆวัน หากเราได้มีโอกาส ได้เปิดรับแสงอาทิตย์ จากพลังงานบริสุทธิ์ณเบื้องบน รับรู้ถึงพลังอ่อนๆ รับรู้ถึงเสียงธรรมชาติรอบตัว รับรู้ถึงกระแสสายลมอันอ่อนโยน โอบล้อมพลังงานธรรมชาติ เข้าสู่กายมนุษย์นี้ โอบล้อมพลังงานแห่งแสงบริสุทธิ์ เข้าสู่กายทิพย์นี้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจเข้าลึกๆ รู้สึกถึงความรักความอ่อนโยน ให้กับชีวิต ในวันนี้ของเรา รู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ ให้กับชีวิต ในทุกๆวันของเรา เปิดรับความรัก ที่เรารู้สึก อ่อนโยน ทนุถนอม กับร่างกายนี้ กับชีวิตนี้ รู้สึกขอบคุณอิ่มล้นกับทุกลมหายใจ ที่โชคดี และโชคดีที่สุด ที่วันนี้เราได้มีลมหายใจ ได้ออกไปใช้ในแบบที่เราเป็นผู้เลือกได้ ได้ออกไปใช้ชีวิต ในแบบที่เรา เป็นผู้เลือกได้ รู้สึกเปิดรับแสง แสงแห่งรัก อาบชโลม อย่างอ่อนโยน อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ท่ามกลางความรักความบริสุทธิ์ หายใจเข้าให้เต็มปอด หายใจเข้าไปหล่อเลี้ยง ให้ทุกๆเซลล์ ได้รับความรู้สึกอุดมสมบูรณ์ ความรู้สึกอิสระ นี่คือกิจกรรม แห่งความรักที่เราควรทำให้กับตัวเองได้ ทุกๆวัน หรือทุกๆครั้งที่เรามีโอกาส ได้เปิดมาแล้วเจอกับแสงอาทิตย์อุ่นๆ แสงอาทิตย์อุ่นๆยามเช้า มีพลัง มีความรัก มีทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นพลังงานแห่งความบริบูรณ์ เป็นพลังงานแห่งความอิสระ ขอให้ทุกๆคน ได้อาบแสงนี้อยู่บ่อยครั้ง สุขภาพและชีวิตเรา จะเปี่ยมล้นด้วยความโชคดี เปี่ยมล้นด้วยพลังงานที่ทำให้เราได้เชื่อมต่อกับปัญญา สวัสดียามเช้าทุกๆท่านค่ะ น้อมส่งพลังงานศักดิ์สิทธิ์ อำนวยพร อำนวยชัย ให้ทุกชีวิตได้เชื่อมกับพลังงานในคลิปนี้ ได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้น ไปสู่เป้าหมายปลายทาง สำเร็จทุกเป้าหมายชีวิต และปลดปล่อยชีวิตเราให้เป็นอิสระได้ทุกมิติค่ะ ด้วยรักบริสุทธิ์จากครูปูเป้